โภชนาการบัญญัติเก้าประการ นักเรียนทราบไหมครับว่ามันคืออะไร งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าการที่นักเรียนกินน้ำอัดลม ไก่ทอด หมูกระทะ กินของที่นักเรียนชอบ มันส่งผลเสีย ส่งผลร้ายต่อร่างกายนักเรียน โดยที่นักเรียนไม่ทันได้สังเกต ทุกวันนี้นักเรียนมีพฤติกรรมการกินที่ผิด และส่งผลเสียต่อสุขภาพ ครูจึงมีวิธีมาแนะนำในการกิน กินตามหลักโภชนาการบัญญัติเก้าประการ มีแนวทางปฏิบัติดังนี้ มาเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง กินอาหารครบห้าหมู่ กินแต่ละหมู่ให้หลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนัก สอง กินข้าวเป็นอาหารหลัก สลับกับอาหารประเภทแป้งหรืออื่นๆ เป็นบางมื้อ สาม กินพืชผักให้มากกว่ากินผลไม้เป็นประจำ สี่ กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ ถั่ว เป็นประจำ ห้า ดื่มนมให้สมกับวัย หก กินอาหารที่มีไขมันและน้ำมันพืชแต่พอเหมาะ เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานและเค็มจัด แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน เก้า งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นักโภชนาการได้ให้คำแนะนำในการดูจากธงโภชนาการ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของภาพและอาหารและสัดส่วนของภาพที่มีความหลากหลายของอาหารที่ควรกินในแต่ละหนึ่งวัน เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนจะเลือกรับประทานอาหารในแต่ละหนึ่งวัน นักเรียนควรคำนึงสัดส่วนปริมาณของอาหาร เพื่อเทียบกับตารางโภชนาบัญญัติเก้าประการ